สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันที่ 11 เป็นวันศุกร์ นะครับ 11 ธันวา 2563 เมื่อวานนี้นกคุณเสียก็เอานกไปซ้อมที่ อำเภอเสนา ระยะทางอากาศ 75 กิโล นกใช้เวลาบิน 58 นาทีนะครับ ซ้อมบ่ายนะครับ ก็ ปกติจุดเนี่ยก็จะซ้อมถ้าตามลมแบบ วันนี้นะครับ แต่ซ้อมเช้าเนี่ยมันก็จะบินประมาณ 55 56 57 ประมาณนี้ เมื่อวานไปซ้อมบ่ายบิน 58 ตามลมเหมือนกัน มันก็การไปซ้อมบ่ายอย่างนี้ก็แทบจะไม่มีผลอะไรเลยนะครับ เหตุที่เราต้องการไปซ้อมบ่ายเนี่ยเพื่อต้องการให้นกมัน มีความอดทนนะครับ มีความอะไรแข็งแกร่ง ให้มันเคยชินกับแสงแดดความร้อนนะครับ แต่ช่วงนี้มันเข้าเขตหน้าหนาวก็ การซ้อมบ่ายมันก็ไม่ค่อยจะมีผลเท่าไหร่นะครับ นกจะไม่ค่อยได้อะไรนะครับ มีแต่เสียอย่างเดียว 1เสียเวลา 2เสียค่าน้ำมันไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ สู้บินอยู่บ้านดีกว่านะครับ ถ้าซ้อมแบบนี้นะครับ เมื่อวานนี้ผลออกมาก็ไม่เป็นที่น่าพอใจ นกกลับมาก็เหมือนกับไม่ได้บิน เหมือนบินอยู่บ้าน วันนี้ก็เลยแก้ตัวใหม่ วันนี้ก็เลย ยืดระยะไปเลยนะครับ ไปบินอ่างทองเลย ก็เกือบ100 กิโลนั่นแหละครับ ตรงหลังองค์พระก็ประมาณ 97 97.4 หรือ 97.6 เนี่ยประมาณนี้นะครับ หลังองค์พระ หลังหลวงพ่อโต ด้านหลังองค์พระ นะครับ ก็เอาไปซ้อม ปล่อยทีละ5ตัวนะครับ ก็เริ่มปล่อยตั้งแต่บ่าย2 โมงกับ43 นาที2 โมง 43 นาทีนะครับ ก็ปล่อยทีละ5ตัว4ตัว5ตัว4ตัวอยู่อย่างเงี้ยแหละ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่ต้องการความเร็วหรือว่าสปีดอะไรนักหนา ต้องการความอดทนอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวก็จะให้สมาชิกได้ชมว่านกกลับมาสภาพเป็นยังไงนะครับ ครับ เริ่มชมเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะมาแล้ว นะครับ ปล่อย2 โมงมาแล้วครับ2 โมง 43ตอนนี้ก็เป็นเวลา15 จุด56นะครับ56 57 43 44 45 46 47 48ก็ไปหักลบดูว่าบินชั่วโมงกับเท่าไหร่นะครับ นับจาก43มา50 56 57เนี่ยประมาณมาแล้วครับชุดแรก5ตัว ไม่มีแตกฝูงก็โอเค นะครับ การซ้อมบ่ายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ผลทุกครั้งไปนะครับมันขึ้นอยู่ที่ วันแข่งสภาพอากาศมันจะออกหัวออกก้อยนะครับ ถ้าเราซ้อมบ่ายดักเอาไว้เนี่ยนะครับบินบ่ายบินบ่ายเนี่ยนกมันจะได้ความอดทนแต่ speed มันก็จะลดน้อยลงไปนะครับ ถ้าวันแข่งนะถ้าเราซ้อมบ่ายรอไว้เนี่ยถ้าวันแข่งเกิดอากาศ นิ่งลมนิ่งอากาศร้อนอบอ้าวพวกที่ซ้อมบ่ายนี่จะมาอยู่แถวหน้าทันทีเลยนะครับ ผลงานจะดี ครับแต่ถ้า วันแข่งอากาศเกิดเป็นลมเย็นๆลมเหนือส่ง นะครับส่งตูดอย่างนี้ speed สูงๆอย่างเงี้ย 1,400 1,300 1,400 1,500อย่างเงี้ยพวกซ้อมบ่ายนี่ก็ ไปอยู่ท้ายๆตารางหน่อยไปอยู่ท้ายแถวหน่อยมันก็จะไม่โดดเด่น มันก็สู้พวกที่ซ้อมเช้าไม่ได้นะครับ ความแตกต่างมันมีนะครับการซ้อมเช้าซ้อมบ่ายเนี่ย ผลมันไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่ที่ว่าสภาพวันแข่งอากาศจะเป็นยังไง นะครับ แต่ DK บางบอนนี่เป็นนกไกลอยู่แล้วนะครับชอบสายเลือดไกลๆ ก็เลยซ้อมแบบอะไรอะหรือโหดไว้ก่อน ยังไงก็แล้วแต่มันก็ไกลขึ้นแล้วล่ะนะครับ นก speed มัน speed ได้สักแค่ไหนนะครับ ถ้าเชียงรายแม่สายนี่มันก็ไม่ใช่ของล้อเล่น speed ก็ร่วงได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราซ้อมบ่ายนี่ยังมีโอกาส ติดค่อนข้างแน่นอนนะครับ วันนี้ไปซ้อมจุดปล่อยก็ลมอีสานแรงลมแรงลมส่ง นกกลับมาก็ กินข้าวกันดี ก็จะออกอาการ ซึมกว่าเมื่อวานนิดหน่อยคือกลับมาแล้ว ต่างคนต่างไม่ยอมคุยกันเลยไม่กระตือรือร้นก็แสดงว่าบินกันหนักพอสมควรนะครับ ต่างกับเมื่อวานเมื่อวานมาบินกันง่ายเหลือเกิน ฟึบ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 เต็มกรงยังจะมาไล่กวดกันที่กรงอีกนะครับ ชุดแรกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเร่งภาพไปดูชุดต่อไป ครับชุดที่สองมาแล้วครับ มาแล้วชุดที่สอง ก็มี4ตัวบ้าง5ตัวบ้างนะครับ ปล่อยสลับกันไป ตัวที่สอง ก็มีตัวที่ป่วยอยู่ตัวแต่มันฟื้นตัวฟื้นลำบากตัวนี้ตอนมันป่วยมันเป็นเยอะหายแล้วเหมือนกันแต่ไม่ฟื้น นะครับตรงข้ามอีกตัวหนึ่งป่วยพร้อมกันอีกตัวฟื้น ซ้อมไม่มีตกฝูง ครับอันนี้ชุดที่สอง5 6 ตัว น่าจะมีนกคนอื่นปนมาตัวมั้งหรือไม่ก็นกป่านะครับ เพราะว่า วันนี้ปล่อยมีแต่5ตัวกับ4ตัว ชุดนี้ยังแรงดีอยู่ ถ้าวันแข่งวนอย่างนี้ก็เสร็จ โชว์พละกำลัง ชุดแรกลงดีชุดที่สองเกเรหน่อย ครับสมาชิกท่านใดต้องการจะเข้ามาทันกันสองฝูงสองฝูงสามมาเจอกันเลย นะครับสนุกแล้วคราวนี้ ไม่อยากจะลงแล้วสนุกแล้ว นะครับ ฝูงสองฝูงสามรวมกัน ท่านใดที่จะเข้ากลุ่ม We Love Pigeon ก็เข้ามาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงนกแต่ขอให้มีใจรักนกพิราบนะครับ เข้ามาได้เลย เดี๋ยวจะขึ้น QR code ไว้ที่หน้าจอตรงท้ายๆวิดีโอนะครับ ท่านสามารถเข้ามาได้เลยโดยใช้ตัวอ่าน QR code นะครับเปิดเครื่องหนึ่งเอาเครื่องใครก็ได้ขอเขาเปิดดู YouTube ตัวนี้ DK บางบอน เสร็จแล้วก็ เอาเครื่องของเราที่จะเข้าเอาไปอ่านนะครับง่ายๆไม่มีอะไรหรอก คือนี่ที่บอกสำหรับคนที่ไม่เป็นแต่คนเป็นนี่เขาทำได้ไม่ยาก นะครับ ครับเกเรไม่ยอม <coughs> สองตัวไม่ยอมลง เวลารับนกเนี่ยถ้าไม่มีคนอยู่เนี่ยก็อย่างนี้แหละครับลำบาก ปีนี้ก็ยังชั่วได้ คุณพงชัยมาช่วย นะครับ ก็ทำให้ทีมนกดีขึ้น ได้มองเห็นได้หยิบถ้วยเขาบ้างไม่งั้นแย่ นกมาก็ไม่มีใครดูแลไม่มีใครเอาน้ำให้กิน นะครับ ถ้าซ้อมคนเดียวก็ต้องทิ้งน้ำเอาไว้ 2-3 ขัน ถ้าไม่กิน ใส่ยาใส่อะไรเราก็ไม่กล้าใส่นะครับกลัวมันจะบูด ชุดต่อไป มาครับ 4 ตัว นี่ครับเวลานกแข่งมามันเกาะหลังคาเพราะอย่างเงี้ยเพราะว่า ไม่มีใครต้อนมันก็ไม่เคยไม้ วันแข่งก็มาเกาะจะทำให้เสียเวลา นะครับ ถ้ามาลุ้นถ้วยนี่ก็ทำให้พลาดถ้วยได้นะครับ ครับก็ทยอยมากันเรื่อยๆมาอีกชุดละ ซ้อมนกแบบนี้เราเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ถ้าปล่อยเป็นฝูง10 ตัวนี่โอกาส เฉี่ยวชนมีสูงนะครับ ก็ต้องปล่อยทยอยปล่อยแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เอาแค่นี้นะครับ ชมกันเล่นๆมาอีกตัว ไม่รู้ใคร ตกฝูง